วางไว้
สวัสดีชาวโลกมาครับ เจอกับปลัดเบิ้ลของเราอีกแล้วปลัดเบิ้ลสิทธิ์นอนน้อย วันนี้นั่งจิบกาแฟแต่เช้าเลยนะครับ
ว่าแม่นนกหยังเว้ย
โอ้บรรยากาศได้นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศกับสอเสมียนสิทธิ์นอนนา
ผมป้าไม่คักละ
คู่หูคู่ฮาครับ ไปด้วยกัน
เขามาสองคนที่เนาะ
คู่หูคู่ฮาครับคู่นี้
เขามาเล่นคือ
ไปที่ไหนฮาที่นั่น
เพิ่นต่อทาน
สอเสมียนบอกว่าไงนะครับ ขอคำคมหน่อยสอเสมียนสิทธิ์นอนน้อย นอนนาอ่ะคำคมสักคำหน่อยให้ชาวโซเชียล
ไอ้สาวสิ
เอ็งเสียสวนแล้วกูมือ
อ่ะโอเค
มา
ปลัดเบิ้ลสิทธิ์นอนน้อย ขอคำคมหน่อยครับ
สุขภาพดีไม่มีใครอยากได้ต้องสร้างเอง
โอ้โหเฉียบ โอ้
ไม่ต้องแบบ
โหแน่นอนนะ